สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รัก กลับมาพบกับดิฉันนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชมพูนุช เผื่อนพิภพ อาจารย์ประจำจากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ก็กลับมานะคะ พบกันกับ รู้ไว้ใช่ว่าจุลชีววิทยาทางอาหารบายครูชมบีนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นตอนเกี่ยวกับการตรวจวิเคราะห์อาหารปลอดภัยนะคะ จากจุลินทรีย์ ซึ่งเรื่องราวของเรานะคะ ก็ เป็นเรื่องของการที่เราจะ วิเคราะห์อาหารนะคะ เพื่อที่จะทำให้อาหารของเราเนี่ยมี คุณภาพนะคะ แล้วก็มีความเหมาะนะคะ สมต่อการบริโภค ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคที่ เราได้ระบุเอาไว้นะคะ ในกลุ่มเป้าหมายนะคะ หรือว่าผู้บริโภคที่ มีในส่วนของความ ต้องการนะคะ ในการกระจายสินค้านะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ออกไป อาจจะต้องใช้ระยะเวลานะคะ ในการรอคอยกว่าที่ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยจะไปถึง ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็ยังต้องมีความปลอดภัยนะคะ ต่อผู้บริโภคกลุ่มนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ กว่าที่ผลิตภัณฑ์อาหารนั้นเนี่ยจะออกมาถึงมือเราที่เป็นผู้บริโภคได้นะคะ เขาก็ต้องมีอีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญในการที่จะรับรองว่าอาหารนั้นเนี่ยปลอดภัยนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องของการตรวจวิเคราะห์อาหารนั่นเอง แล้วก็จะตรวจวิเคราะห์อาหารตรวจอะไรนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะที่เราได้พูดกันมานะคะ ทั้ง รายการของเราเลยก็คือเรื่องของจุลินทรีย์ ก็จะต้องมีความปลอดภัยจากจุลินทรีย์จริงๆแล้วนะคะ จะเห็นว่าจุลินทรีย์เนี่ยมีทั้งสองด้าน ทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดี ด้านดีนะคะ เราก็มักจะใช้จุลินทรีย์เนี่ยในการ หมักนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารในกลุ่มที่เป็นกลุ่มอาหารแบบ fermentation นะคะ เป็นอาหารที่ ใช้แล้วก็ให้ประโยชน์ที่เป็นที่เราเรียกว่าเป็นโปรไบโอติกนะคะ มีประโยชน์ต่อระบบทางเดินอาหาร ระบบขับถ่าย ระบบย่อยอาหารของเรานะคะ รวมไปถึงสุขภาพร่างกายต่างๆนะคะ แล้วก็มีกลุ่มของจุลินทรีย์ที่ไม่ดีก็คือทำให้อาหารเนี่ยเกิดการเสื่อมเสีย แล้วก็ทำให้เกิดโรคนะคะมีความเป็นพิษขึ้นในอาหาร ผู้ที่มาบริโภคนั้นเนี่ยก็จะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายได้ ดังนั้นนะคะเราก็ต้องมีการตรวจวิเคราะห์ อาหารแต่ละชนิดต้องทำการตรวจวิเคราะห์ก่อนที่จะปล่อยผลิตภัณฑ์อาหารนั้นๆเนี่ย มาถึงมือผู้บริโภคนะคะ มี 5 ขั้นตอนนะคะที่ เป็นหลักๆในการที่จะตรวจวิเคราะห์อาหารจากจุลินทรีย์ ขั้นตอนที่1นะคะก็เป็นขั้นตอนของการ selection แล้วก็ collection of sample นะคะก็เป็นเรื่องของการคัดเลือกแล้วก็เก็บรวบรวมตัวอย่างที่จะนำมาวิเคราะห์ตัวอย่างอะไรก็ผลิตภัณฑ์อาหารนั่นแหละนะคะที่เราจะนำมาตรวจสอบ เราจะต้องทำการสุ่มนะคะผลิตภัณฑ์อาหารมานะคะตาม จำนวนนะคะที่สามารถที่จะ นำมาสรุปผล เป็นทางสถิติได้นะคะว่า ข้อมูลหรือว่าผลที่เราได้มาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือเพียงพอนะคะต่อการที่จะระบุว่าผลิตภัณฑ์อาหารนั้นเนี่ย ส่งถึงมือผู้บริโภคได้หรือจะต้องถูกระงับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะคะไม่ให้ถึงมือผู้บริโภค อันนี้ก็จะต้องมีการคัดเลือกแล้วก็เก็บรวบรวมตัวอย่าง การเลือกกลุ่มนะคะแล้วก็ประเภทของตัวอย่างนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับประเภทหรือกลุ่มของจุลินทรีย์ด้วยนะคะจะตรวจจุลินทรีย์อะไรนะคะ ในกลุ่มของอาหารนี้เนี่ยเป็นอาหารที่มาจากทะเลนะคะเป็นอาหารในกลุ่มของผลไม้นะคะหรือว่าเป็นของเครื่องดื่มหรืออะไรเนี่ยก็จะต้องดูนะคะว่ามี จุลินทรีย์ในกลุ่มไหนที่มีโอกาสที่จะปนเปื้อนในผลิตภัณฑ์อาหารนั้นๆนะคะแล้วก็ ทำการคัดเลือกแล้วก็รวบรวมตาม ลักษณะนะคะของ อาหารประเภทนั้นๆ ขั้นตอนที่2นะคะก็เป็นเรื่องของการ preparation of sample นะคะเป็นการเตรียมตัวอย่างให้พร้อมต่อการนำมาวิเคราะห์ โดยทำการสุ่มตัวอย่าง แล้วก็ควรวิเคราะห์นะคะทันทีที่ได้รับตัวอย่างด้วย หรือถ้าไม่สามารถที่จะทำได้นะคะก็ต้องเก็บตัวอย่างในสภาวะที่เหมาะสมนะคะเช่นในที่อุณหภูมิต่ำต่ำกว่า 6 องศาเซลเซียส และก็ไม่ควรเก็บไว้นานนะคะก็ควรรีบทำภายใน 3 ถึง 7 วัน และเมื่อเริ่มทำการผสมตัวอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกัน คือพอรับตัวอย่างมานะคะก็จะต้องมีการนำมา เตรียมเพื่อที่จะมาทำการตรวจสอบ ถ้าทำเลยทันทีก็จะดีนะคะ แต่ถ้าทำทันทีไม่ได้นะคะ ก็จะต้องนำไปเก็บไว้ในสภาวะที่เหมาะสม ก็จะใช้อุณหภูมิต่ำนะคะในการควบคุมดูแล หลังจากนั้นเมื่อจะทำการตรวจสอบนะคะ เราก็จะนำตัวอย่างที่เป็นชนิดเดียวกันล็อตเดียวกันเนี่ยนะคะ มาทำการผสม ให้เป็นเนื้อเดียวกัน นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะทำการเจือจางนะคะตัวอย่างนั้นๆ เพื่อลดความหนาแน่นของจุลินทรีย์ ให้อยู่ในระดับที่ให้ผลการวิเคราะห์ที่เชื่อถือได้ เนื่องจาก ปริมาณจุลินทรีย์นะคะถ้าเราไม่ทำการลดความหนาแน่นเนี่ยเราอาจจะได้จำนวนที่เยอะมากจนเกินไปและเป็น สิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กนะคะการที่เราจะตรวจสอบนะคะหรือในการวิเคราะห์หาจำนวนหาปริมาณเนี่ยก็อาจจะทำได้ยากนะคะเราก็จะต้องมีการลดความหนาแน่นของจุลินทรีย์ด้วยนะคะโดยทั่วไปแล้วนะคะก็จะมีการทำนะคะให้ตัวอย่างอาหารเนี่ยเจือจางลงนะคะครั้งละ10 เท่า จากนั้นนะคะก็จะเป็นขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่3เนี่ยคือการ culturing and isolation of microorganism ขั้นตอนนี้เป็นเรื่องของการเพาะเลี้ยงนะคะ เมื่อขั้นตอนที่2เนี่ยเราได้ทำการเตรียมตัวอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะแล้วก็ทำการลดความหนาแน่นนะคะของจุลินทรีย์ลงไปเรียบร้อยต่อไปนะคะเราก็จะต้องนำตัวอย่างอาหารนั้นๆเนี่ยที่คาดว่าน่าจะมีจุลินทรีย์นะคะปนเปื้อนอยู่หรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ยเพราะว่าเราจะตรวจสอบอาหารนั้นๆเนี่ยนำตัวอย่างอันนั้นเนี่ย มา เพื่อที่จะเพาะเลี้ยงนะคะดูจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในอาหารนั้นโดย นำอาหารที่เราทำการเพาะเลี้ยงนะคะไปบ่มที่อุณหภูมิแล้วก็ระยะเวลาตามที่กำหนด โดยช่วงอุณหภูมินะคะก็จะเป็นช่วงอุณหภูมิที่จุลินทรีย์เนี่ย สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะก็จะเป็นช่วงถ้าเรายังพอจำได้นะคะถ้าเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์อาหารเรามักจะเรียกช่วงนี้ว่าเป็นช่วง dangerous zone นะคะ แต่ถ้าเป็นในกลุ่มของจุลินทรีย์แล้วเนี่ยเขาแฮปปี้มากที่จะเจริญเติบโตในช่วงนี้นะก็คือช่วงประมาณ เกิน 4 องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็ไม่เกิน 60 องศาเซลเซียสอันนี้ก็ช่วงอุณหภูมิหรือระยะเวลาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอาหารแล้วก็จุลินทรีย์ชนิดนั้นๆจากนั้นนะคะแยกเชื้อจุลินทรีย์เพื่อเพิ่มปริมาณเซลล์จุลินทรีย์ที่ต้องการ ซึ่งก็มีปริมาณเซลล์นะคะอยู่น้อยในตัวอย่างธรรมชาติให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นในอาหารนะคะก็จะมีการเติมสารอาหารที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ชนิดนั้นๆนะคะ จุลินทรีย์ที่เราต้องการศึกษานะคะและอยากรู้ว่ามีไหมเราอาจจะต้องเติมอาหารที่จุลินทรีย์เหล่านั้นชอบนะคะอาจจะเป็นในส่วนของน้ำตาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะลงไปเพื่อที่จะให้ จุลินทรีย์ตัวที่เราต้องการเนี่ยเจริญเติบโตให้เห็นเด่นชัดเราก็สามารถที่จะแยกเชื้อที่ต้องการนั้นเนี่ยออกมาได้ง่ายมากขึ้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในการเพาะเลี้ยงเชื้อเราก็มีอาหารอยู่แล้วนะคะที่เป็นวุ้น เป็นตัวอาก้าที่เราเลี้ยงอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเราอยากจะหาจุลินทรีย์นะคะที่เราต้องการอยากศึกษาเป็นพิเศษเราก็อาจจะต้องให้ตัวส่วนของอาหารที่เหมาะสมลงไปนะคะถ้ามีจุลินทรีย์ก็จะเจริญเติบโตนะคะเพราะว่ามีอาหารที่ต้องการเป็นพิเศษแล้วก็ขึ้นมาให้เราเห็นเด่นชัดนะคะแต่ถ้าไม่มีก็จะไม่เห็นนะคะไม่ปรากฏ ในการแยกจุลินทรีย์ออกจากแหล่งธรรมชาตินะคะส่วนมากจะทำโดยการใช้อาหารแข็งซึ่งมีส่วนผสมของวุ้นอย่างที่บอกไปนะคะก็เป็นอาก้านะคะ แล้วก็มีสารที่เหมาะสมสำหรับการเจริญของจุลินทรีย์ที่ต้องการศึกษาโดยจุลินทรีย์นะคะจะถูกตรึงอยู่กับที่ทำการแบ่งตัวนะคะจากเซลล์เดี่ยวกลายเป็นหลายๆเซลล์อยู่บนอาหารจนมีขนาดที่ใหญ่ สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะหรือที่เรียกกันว่าโคโลนี นะคะ ก็เราจะอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าจุลินทรีย์เขาเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กนะคะก็ใน ระยะเวลาที่นานขึ้นจุลินทรีย์ก็จะ มีการเพิ่มจำนวนนะคะแล้วขนาดก็เนี่ยก็จากการที่มีจำนวนเยอะๆนะคะขนาดก็จะใหญ่ขึ้นเราก็สามารถที่จะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ามากขึ้นแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแยกแยะรายละเอียดได้นะคะเราอาจจะต้องใช้เครื่องมือนะคะหรืออุปกรณ์เนี่ยในการดูเพื่อที่จะ พิจารณา ถึง ตัวโคโลนีนี้ต่างๆอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนที่4นะคะเป็นขั้นตอน enumeration and microbial population ขั้นตอนนี้เป็นการนับจำนวนจุลินทรีย์ทั้งหมดที่ได้ในเมื่อจุลินทรีย์ขึ้นมาแล้วนี่นะคะเราก็จะต้องดูว่ามีปริมาณจุลินทรีย์เท่าไหร่นะคะถ้าจุลินทรีย์ไม่สามารถเจริญในอาหารที่เราเพาะเลี้ยงเตรียมไว้ให้ก็จะไม่สามารถนับจำนวนได้ จานเพาะเลี้ยงที่ใช้นะคะตัวอย่างจากระดับที่มีความเจือจางที่สูง นะคะก็จะมีการนับจำนวนที่สูงเนี่ยควรนับจำนวนโคโลนีได้น้อยกว่าจานเพาะเลี้ยงที่ใช้ตัวอย่างความเจือจางที่ต่ำลงมานะคะ เนื่องจากว่าเราได้ทำเจือจางนะคะเพิ่มเป็น10เท่า10เท่า10เท่าถ้าผลที่ออกมาคลาดเคลื่อนไปมากคือไม่เป็น10เท่าแสดงว่าความผิดพลาดเนี่ยอาจจะมาจากการที่ผสมเชื้อกับอาหารวุ้นไม่ดีพอหรือการทำเจือจางเนี่ยไม่เหมาะสม นะคะอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการนับจำนวนจุลินทรีย์ทั้งหมดที่ได้ โดยจำนวนนะคะโคโลนีที่มีการทำเจือจางอย่างเหมาะสมควรอยู่ระหว่าง 30-300 โคโลนี จานไหนที่มีโคโลนีจานในที่นี้ก็คือจานเพาะเลี้ยงเชื้อเนี่ยนะคะจานที่มีโคโลนีนะคะมากกว่าเท่ากับ300โคโลนีอาจจะนับจำนวนโดยการแบ่งแยกเนื้อที่ออกเป็น4ส่วน แล้วก็นับเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งจากนั้นคูณด้วย4นะคะแต่ก็มีข้อแม้ว่าต้องมีการกระจายของโคโลนีที่สม่ำเสมอแล้วก็รายงานผลของเชื้อนะคะเป็นจำนวนที่นับได้ทั้งหมดมีหน่วยเป็น CFU per ml หรือ CFU per กรัมนั่นเอง ก็อย่างที่บอกนะคะว่า มีลักษณะที่มีขนาดเล็กนะคะมากๆเนี่ยในบางครั้งเนี่ยการนับด้วยตาที่เป็นคนเนี่ยนะคะอาจจะเกิดความเป็น human error ขึ้นได้นะคะบางนั้นก็มีหลายๆเทคนิคนะคะที่ใช้เพื่อช่วยลดความ error ตรงนี้นะคะ คราวนี้มาสู่ขั้นตอนที่ 5 คือขั้นตอนของการ detection and identification of isolate นะคะ to อะไร ก็คือเป็นเรื่องของการตรวจสอบ แล้วก็ระบุชนิดของเชื้อ เมื่อเราเห็นโคโลนีของเชื้อแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำ ลักษณะของเชื้อเหล่านั้นเนี่ยไปตรวจสอบดูว่าเป็นเชื้ออะไร จะดูสี ดูรูปร่างนะคะ ก็สามารถที่จะระบุได้นะคะว่า genus species นะคะ หรือเป็น strain ไหนนะคะ เพื่อที่เมื่อเราทราบแล้วเนี่ยก็จะได้ข้อมูลของเชื้อที่มีอยู่ในอาหารนะคะว่าเป็นเชื้ออะไรมาจากแหล่งไหน ปนเปื้อนมาได้อย่างไร และก็จุลินทรีย์ชนิดนี้เนี่ยจะส่งผลต่อคุณภาพของอาหาร และก็ก่อให้เกิดโรคจะสร้างสารพิษอะไรได้บ้าง เราจะได้หาทางป้องกันแก้ไข และที่สำคัญนะคะก็ จะได้ใช้ในการตัดสินว่าอาหารนั้นเนี่ยควรที่จะได้ไปต่อ หรือว่าควรที่หยุดอยู่แค่นั้น แล้วก็ถูกทำลายทิ้งไปนะคะเพราะว่าคุณภาพเนี่ยไม่เหมาะสมต่อการบริโภค ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็หากเราระบุได้ว่าเป็นจุลินทรีย์ชนิดใดแล้ว จะได้หาวิธีการนะคะในการทำลายหรือยับยั้งจุลินทรีย์นั้น ไม่ให้ ไปต่อที่ผู้บริโภค หรือจะได้หาวิธีย้อนกลับไปในกระบวนการผลิตนะคะว่ามาจากขั้นตอนไหน กระบวนการในการผลิตขั้นตอนใดเนี่ยที่ เป็นผลทำให้จุลินทรีย์นั้นเนี่ยอยู่รอดมาได้นะคะหรืออุณหภูมิไม่ถ้าใช้ความร้อนอุณหภูมิอาจจะไม่สูงพอ หรือว่ามีอะไรที่เป็นข้อควรที่จะแก้ไขนะคะเพื่อให้จุลินทรีย์ในกลุ่มที่ก่อให้เกิดโทษกับร่างกายเนี่ยถูกทำลายได้หมดไป อันนี้ก็เป็นขั้นตอนนะคะหลักๆของการตรวจวิเคราะห์นะคะ อาหารนะคะคุณภาพของอาหารค่ะ